วันนี้จะเป็นคลิปที่นิกจะมาทำรีวิวทำตาสองชั้นนะคะ
อันนี้แบบอันเล็กกับอันนี้อันใหญ่มันจะติดตรงกระดูกเห็นไหมคะ
ก็สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ NICKIIE Official นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อยากให้ความรู้กับสาวๆ หรือทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยจากการแบบทำตาสองชั้น หรือทำศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่ วันนี้จะเป็นคลิปที่นิกจะมาทำรีวิวทำตาสองชั้นนะคะ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเท้าความก่อนว่านิกก็เป็นคนที่ตาแบบตี่มาก ตาแบบอาตี๋อะหมวยไปเลยอะเออแบบตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วเพราะว่าทางฝั่งคุณแม่ค่ะก็คือเป็นคนแบบจีน แล้วก็ตาเนี่ยค่อนข้างจะเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเวอร์ชันแรก อันนี้คือตาเวอร์ชันแรกนะคะ ซึ่งสมัยเรียนเนาะเขียนอายไลเนอร์หนามากเพื่อให้ตามันดูเข้ม อย่าทำนะคะ เพราะว่ามันจะดูเหมือนยางมะตอย <laughs> เออแต่ก็เข้าใจว่าบางทีมันกรีดไปแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันเหมือนมันไม่เห็นนะมันหลบในอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือเราก็คิดว่าเออเราอยากทำตา ตอนนั้นน่ะประมาณแบบยังไม่รับปริญญาแต่เรียนจบละ เราก็ว่างคุณแม่เป็นคนพาไปทำค่ะอันนี้ขอไม่บอกชื่อคุณหมอแล้วกัน แต่ว่าคุณหมอค่อนข้างมีชื่อเสียง จริงๆแล้วทำตาพร้อมกับจมูก จมูกอันนี้แล้วก็ตา แต่ประเด็นคือตอนที่ทำเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ปี สองพันสิบสอง กำลังเข้าสู่ สองพันสิบสาม ซึ่งตาแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ คือจริงๆอ่ะตอนนั้นนะคะด้วยความที่เราไม่ได้มีเล็บขนาดนั้น เราบอกว่าคุณหมอแบบเอาตาไงก็ได้ให้ดูโต แต่ประเด็นคือมันกลายเป็นว่าทำมาแล้วอะค่ะนิกรู้สึกว่าตามันไม่กลม นี่อยากให้ตามันกลมๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออแอบพลาดไปนิดนึงตรงที่ว่าตอนที่เราพูดอะเราก็พูดไม่เคลียร์เราก็บอกกับหมอว่าเออเราอยากแบบตาโตก็จบ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ทรงตาของเรามันควรจะเข้ากับรูปหน้าของเราด้วย ซึ่งนิกคิดว่าตาที่โตอ่ะแบบแล้วกลมโตอ่ะมันก็เข้ากับหน้าเราไง ฉะนั้นเนี่ยพอเราทำมาแล้ว ตอนนั้นมันจะเป็นออกแนวตาแบบสาระอิ คือโตตรงหน้าแต่ว่าข้างหลังมันจะแบบเหมือนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกทำมาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ปี มันเหมือนชั้นน่ะมันหายไปครึ่งหนึ่ง โดยเฉพาะตานี้ ตานี้ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าตาเนี้ยมันหายไปครึ่งหนึ่ง มันจะมีรูปอยู่ คืออยู่ๆมันก็เหมือนแบบชั้นหายไปกลางตานิกเลยอะไรอย่างเงี้ย นิกก็เลยแบบหาวิธีแก้กับมัน นิกก็เลยกำลังหาแบบหมอที่จะสามารถแก้มันได้ ทีเนี้ยนิกก็รู้จักกับน้องคนหนึ่งที่เขาแบบทำตากับคุณลุงของเขา ซึ่งคุณลุงของเขาเป็นหมอตาของน้องที่นิกไปปรึกษา คือตาเขาสวยมากไงหวานแบบชั้นแบบสวยอาจจะไม่ได้แบบชั้นหนาตามที่เราอยากได้มาก เหมือนแบบลองปรึกษากับน้อง แล้วน้องก็บอกว่าลองทำกับลุงไหม ประเด็นคือพอลองไปทำอันนี้จะเป็นรอบที่สองนี่นิกทำมา ปรากฏว่าตอนแรกอะค่ะ ก็คือทำมาแล้วค่อนข้างชอบเลย แต่ประเด็นคือผ่านไปประมาณแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นอะชั้นนี้หายหมดเลย มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตาแบบหลับใช่ไหมคะพอลืม มันเป็นแบบนี้เลย คือมันแบบงงๆอะมันมีทั้งชั้นแบบชั้นข้างใน ชั้นข้างนอก งงไปหมด ดูดิ ภายในเดือนเดียวเท่านั้น นี่ก็เลยจะมาให้ความรู้กับทุกคนด้วย แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะมีนัดทำตาครั้งต่อไปกับคุณหมอสนที่ Masterpiece ซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นความตั้งใจที่นิกอยากจะไปแก้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเป็นการทำตาครั้งที่สามของนิก นิกก็เลยจะมาทำคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นตัวเลือกให้กับใครหลาย ๆ คนที่คิดว่าอยากจะทำศัลยกรรมตาหรือจะแก้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิกก็จะมาทำคลิปให้ดูว่าคุณหมอสนเนี่ยทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันอังคารนี้อ่ะนิกก็ไปที่ Masterpiece เนอะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NICKIIE Official ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
Three days later.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาล Masterpiece Hospital นะคะ ก็เราจะไปทำตาสองชั้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ อุปกรณ์นี้ทุกคนห้ามลืมเลยก็คือแว่นกันแดด เพราะว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วทุกคนจะตกใจนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบใส่แว่นกันแดดเดินออกมา ขณะที่ฟ้ามันอาจจะมืดแล้วก็ได้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคุณหมอเขาจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะ แล้วก็กรอกประวัติเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้ว่า before after จะเป็นยังไง อันนี้คือของเก่า เปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่เขาให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดหน้ากัน โฟมล้างหน้า มันคืออะไรอ่ะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าไม่ต้องล้างออกโอเคแค่นี้เลย
ยังไม่เคยทำตาเลยเนาะ
เคยค่ะทำ
เคยแล้วเหรอ
คือต้องเล่าก่อนว่า อันเนี้ยจะเป็นครั้งที่สามที่จะมา รอบแรกอะคือทำแล้วแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเย็บไม่อยู่อะค่ะหางตามันมีปัญหา ชั้นตามันจะหายไปมันจะมีเหลือแค่แบบตรงกลางกลางตาแล้ว ก็เลยไปแก้ พอไปแก้เสร็จปุ๊บอันเนี้ยคือเย็บไม่อยู่เลย
อืมอ่ะมองตามนิ้วหมอนะ หลับตานะ ลืมตาจ้ะ ลืมตานะ อ่าโอเค เอ่อของเราเบ้าเต้าตามันค่อนข้างลึกอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าทำชั้นตาเนี่ย ถ้าทำชั้นเล็กจะไม่เห็นถ้าทำชั้นต้องอาจจะต้องใหญ่ไม่งั้นถึงจะไม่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 ชัดเลยเพราะว่ามันหว่ำเข้าไปตรงส่วนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวถือไว้นะ มันติดคิ้วอ่ะลืมตานะ เนี่ย ชั้นตาจะประมาณนี้มันมันส่วนใหญ่เขามันจะไปติดตรงส่วนที่เป็นใต้คิ้วแล้วเพราะฉะนั้นจะใหญ่กว่านี้มากไม่ได้คือถึงทำชั้นหนาแต่ว่าก็ยังเห็นเล็กอยู่ดีต้องบอกงี้หลับตา
ค่ะ
ลืมตาจ้ะ ประมาณเนี้ย นะ เพราะว่าเนื้อตรงส่วนนี้เป็นเนื้อติดคิ้วมันจะไม่เหมือนกันเนื้อตรงเปลือกตาถ้าเอาชั้นตาหนาลึกเข้าไปให้ชัดมากขึ้นเนื้อตรงส่วนที่อยู่ข้างบนมันจะหว่ำเข้าไปดูเป็นชั้นลึกชั้น เหมือนหอยหอยแครงอะพวกนี้ก็ได้ก็ก็พอจะพอทำเห็นประมาณนึงแหละแต่ว่าไม่ได้ชัดไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มีมีชั้นตาพวกนี้แล้วกันไม่งั้นมันจะไปติดเนื้อตรงคิ้วอ่ะ
ที่หนูเคยถามว่าเจ้าของหนูต้องเปิดหัวตาไหม
ก็ เปิดก็ดีนะเนี่ยให้เป็นอย่างเงี้ย เห็นปะเนาะอืมประมาณเนี้ยบอกว่าโอเคนะชั้นประมาณนี้ด้วยกำลังดีหลับตานะ ประมาณนั้นเปิดเปิดก็จะได้เห็น เอ่อชั้นตาชัดหน่อยประมาณเนี้ยหัวตาก็จะเห็นด้วยอืมแต่ว่าตรงหัวตาจะมีรอยหยิกๆนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมากไม่ต้องกังวล
นะ คือตอนเนี้ยที่ทำมาค่ะ มันเป็นรอยเหมือนแผลนิดนึง มันจะหายไปใช่ไหมคะ
อาจจะไม่หายเดี๋ยวหมอต้องดูก่อนว่าสามารถเก็บหนังส่วนนั้นได้ไหมเดี๋ยวต้องไปวาดละนอนวาดภาพวาดวาดตาดูอีกทีนึงว่าเก็บได้เปล่าถ้าเก็บไม่ได้ก็อาจจะต้องปล่อยไปอย่างนั้นก็หมอแนะนำถ้าเกิดทำเสร็จก็ค่อยไปเลเซอร์ออกก็ได้พวกรอยแผลเป็นตรงหางตา
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะเรียบร้อยจ้า
ค่ะ
สองแบบ อันนี้แบบอันเล็กกับอันนี้อันใหญ่มันจะติดตรงกระดูกเห็นไหมคะ
ค่ะ
ทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวหนังตรงนี้ค่ะ คุณหมอจะเก็บขึ้นให้อีก มันก็จะเห็นชั้นตาเราชัดขึ้น โอเค พี่ว่าอันนี้โอเคแล้ว
Few moments later.
ก็อันนี้ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ คุณหมอทำเร็วมาก คือเขาไม่ได้ใช้มีดกรีด ใช้เหมือนแบบเลเซอร์กรีด แล้วก็แบบทำทุกอย่างเร็วมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบออกมานะคะ ประคบไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะต้องประคบต่อแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลในแต่ละวันเลยนะคะ ว่าจะบวมมากแค่ไหน เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่บวมมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะบวมแค่ไหนนะคะ อันนี้คือเพิ่งเสร็จเลย สวัสดีค่ะ อันนี้ก่อนนอนนะคะ ก็รู้สึกว่า ดูไม่ได้ หนักหนาเหมือนรอบแรกๆที่ทำสมัยก่อน
Tomorrow.
สวัสดีวันที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่ทำตามมาแล้วหนึ่งวันนะคะ นี้จะเป็นช่วงเช้านะคะ แล้วก็ได้มีการทำความสะอาดแผลไปแล้วนะคะ โดยใช้น้ำเกลือ แล้วก็มีการประคบเย็นไปแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทายาตามที่หมอให้มานะคะ จริงๆนิกรู้สึกว่าการทำตาครั้งนี้น่าจะแบบบวมน้อยที่สุดแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่นิกทำมา เพราะว่าวันที่มันจะบวมมากๆอ่ะ ก็คือจะเป็นวันนี้ใช่ไหม หลังจากทำมาได้หนึ่งวันถึงสองวันเนี่ย ประมาณสองวันก็จะบวมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่บวมเท่าที่นิกคิดอะ แล้วก็ทาอีกข้างนึง อันนี้ก็คือทาเสร็จแล้วนะคะสำหรับยาแผลสำหรับวันแรกก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แบบบวมน้อยมากๆเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ละวันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหนึ่งวันสามวันสี่วันห้าวันแล้วก็ตัดใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันต่อๆไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
Day two.
วันที่สองนะคะอันนี้ก็รู้สึกว่าบวมน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึง นะคะ แล้วก็อาจจะยังมีแบบเลือดซิบๆจากเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้ไม่มีแบบเลือดซิบๆแล้ว มันเหมือนแบบมันหยุดแล้ว อันนี้ก็ใช้แบบประคบเย็นทุกวันนะคะ เช้าเย็น แล้วก็ยังหยอดยาฆ่าเชื้อนะคะสำหรับตา แล้วก็ทายาอยู่นะคะ ปกติเวลาที่ทำความสะอาดหน้านี่ก็จะใช้ไบโอเดอร์มานะคะ เพราะว่ามันล้างหน้าไม่ได้ เราก็เลยอาจจะต้องแบบใช้ตัวเช็ดที่ค่อนข้างแบบดีหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเกลือเนาะ แล้วก็แผลเวลาทำความสะอาดอะค่ะ เขาก็จะให้เอ่อ cotton bud ที่มันเป็นแบบยาวๆนะคะ มาใช้กับน้ำเกลือแล้วก็ปาดจากหัวไปท้ายได้เลย อย่างนี้นะคะ
Day three.
พอดีอยู่ในห้องน้ำนะคะ แสงมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ พอจะเห็นกันอยู่ป่ะเออ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ที่นิกจะทำความสะอาดคือจะมีสำลีก่อนเลยนะคะ กับไบโอเดอร์มา อันนี้จะเป็นสูตรแต่ละผิวคนไม่เหมือนกันเนาะ มันจะมีสีชมพูกับสีเขียววันนี้นะคะ ก็เทลงไปเลย อย่าให้ชุ่มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นแบบหยดแล้วมันไปโดนตานะคะ ต้องแบบเตือนตัวเองไว้ด้วย ก็คือตัวตัวเราเอง ตอนแรกคิดว่าหน้าแบบ ไม่ได้ทาครีมมาสามวันแล้ว ต้องเยินกว่านี้แน่ๆเลย ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เยินขนาดนั้นเนาะ แบบรับได้ ไม่ได้มันแล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปนะคะ อันนี้ต้องพับนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปโดน แผลนะคะ แล้วก็ ทั้งหน้าเลยเนาะ ถ้าทำความสะอาดแค่ไบโอเดอร์มาก็จะรู้สึกว่าไม่สะอาด ฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดหน้าเพิ่มด้วยน้ำเกลือนะคะ อันนี้ซื้อมาเองนะคะ คลินิกไม่ได้ให้ แต่ว่าซื้อมาเอง เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องชุ่มมาก เดี๋ยวมันหยดมาเป็นน้ำๆทำไง อ่ะ ทีนี้เวลาทำความสะอาดแบบซอกซอย เราต้องพับนะคะ เออ แค่หน้าผากก็ต้องพับแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ถือว่าทำความสะอาดใบหน้าเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดแผล นะคะ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มทำความสะอาดแผลกันเลย ก็ อันนี้จะเป็นไม้สำลีนะคะ ที่ทางโรงพยาบาลให้มานะคะ เราก็จะแบบอย่างนี้หยดให้มันชุ่ม ชุ่มแล้วเราก็ ไล่ตั้งแต่หัวตา มาจนถึงหางตาเลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีเลือดแล้วนะ เพราะว่าสองวันก่อนมันอาจจะแบบมีเลือดซิบๆอยู่นะคะ ไม่มีแล้ว เขาเย็บน้อยมากเหมือนแบบไม่ได้ทำตามาเลยอะเออ พอเราทำความสะอาดแผลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องหยอดตา ซึ่งคุณหมอให้มาสองตัวยานะคะ ก็จะให้ตัวยาที่เป็นหยอดฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบว่าแก้แพ้ระคายเคืองนะคะ มีสองตัว เราจะมาหยดตัวนี้ก่อน อันนี้จะหยอดสี่เวลาเลยเหรอ โอเค หยอด สี่เวลาเลยนะคะ แต่ว่า นิกหยอดไปวันละสองเองอะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะเริ่มแบบเป็นสามเป็นสี่เอาแล้วกันเนาะ ก็หยอดเหมือนหยอดน้ำตาเทียมปกติเลยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง อันเนี้ย ไอไอหลอดยาวๆอันเนี้ยที่เป็นตัวแบบ แก้ระคายเคืองอะ เวลาเราหยอดเข้าไปอะ มันจะมีฟีลรู้สึกเหมือนกลืนยาไปด้วย คือมันเหมือนมัน มันไหลเข้าไปข้างในหลอดลมด้วยอะค่ะ มันก็เลยแบบมีกลิ่น ต้องแบบระวังนิดนึงเนาะ บางทีมันถ้าเราแบบหยอดก่อนนอน มันอาจจะทำให้รู้สึกแบบเหมือนผะอืดผะอมได้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้รู้สึกนิดนึง เพราะกลิ่นยาเขาค่อนข้างแรงเลยอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอา cooling gel นะคะ มาแปะ อย่างนี้ แต่ว่าถ้าแปะเลยอย่างนี้ก็จะเย็นเกินไปนะคะ เราก็ต้องมีกระเป๋าที่เขาให้มานะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้มันถูก attract ตัวตามาก เราก็ใช้ผ้าก๊อซวางก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเลือดยังซิบๆนี่ก็คงแบบไม่ได้วางไปเลยเนาะ อะไรแบบนี้แล้วก็แบบวางนอนไปเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าเลือดยังซึมๆอะค่ะ เขาจะมีผ้าก๊อซมาให้ก็เอามารองตาก่อนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้นิกรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ได้มีแบบ
A few moments later.
ประคบเสร็จแล้วนะคะ สามสิบ นาทีเนาะ แล้วก็เหลือสิ่งสุดท้ายคือทายาค่ะ ทายา อันนี้ก็จะใช้แบบของที่หมอให้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาทานะคะ ต้องรีบปิดฝานะคะ ไม่งั้นมันจะแบบดันออกมาเยอะมากเกินไป เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันที่สามเช้าก็ดูแลอย่างเงี้ยเช้าเย็นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตแผลในแต่ละวันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ อีกแค่สี่วันเนาะเราก็จะได้ตัดไหมกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแบบเร็วๆให้ดูกันเลยนะคะ
Day four. Several days later.
วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปตัดไหมค่ะที่โรงพยาบาล รู้สึกว่าไม่ค่อยบวมแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปตัดไหมกันเลย แล้วก็มาดูกันว่าหลังตัดไหมจะเป็นยังไงนะคะ
Early the next morning.
เจ็ดวันแล้วนะคะ แล้วก็ไปตัดไหมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นตาก็จะประมาณนี้เลย ก็เห็นชั้นชัดขึ้นแหละ แต่ว่าเนี่ยมันยังบวมอยู่นะคะ ก็ยังคงต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ยังไม่ทาอะไรบนหน้าแล้วกัน ไปประมาณแบบสามวัน แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะโดนน้ำได้บ้าง แล้วก็อาจจะแบบแต่งหน้าได้อีกทีนึงก็น่าจะสักประมาณแบบอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้แต่งตาเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าเรามีชั้นตาแล้ว เราก็อาจจะแบบว่าลงแค่ผิวพอนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ของเจ็ดวัน มาอัปเดตนะคะ อันนี้จะเป็นหลังตัดไหมสามวันแล้ว วันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ ที่ทำมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ บวมน้อยลง แต่ว่าฝั่งเนี้ยยังบวมอยู่ ยังเป็นแบบชั้นหนาๆอยู่ แต่อันเนี้ยเริ่มลงแล้ว อันที่ฝั่งที่เขียวมากที่สุดเดี๋ยวมันกลับลงเร็วกว่า แต่ฝั่งที่ไม่ค่อยเขียวอะกลับลงช้ากว่าตอนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ รู้สึกว่ายังบวมอยู่ แต่ว่าออกมาค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็โอเคเลย วันนี้วันเป็นวันแรกที่เราได้ล้างหน้าแล้วค่ะ แล้วก็ทำความสะอาด เอ่อ ด้วยโฟมล้างหน้าแล้วก็ทาครีมได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสิบวันแล้วเนาะ ก็ รู้สึกว่าผิวแบบแห้งมาก แล้วพอแบบไปทาแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ เออ แล้วก็ยังไม่แต่งหน้านะคะ แล้วก็งดการแต่งตาไปเลย นี่คิดว่านี่คงไม่แต่งตาไปเลยประมาณสองเดือนให้มันแบบคงที่ เพราะว่าที่ผ่านมาแบบชอบแต่งหน้าแต่งตามาก เป็นคน สิ่งที่ชอบที่สุดของนี่คือการแต่งตา ฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าก่อนหน้านั้นนะคะที่ที่เราทำตาเมื่อก่อนอะรอบหนึ่งรอบสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นเพราะว่าเราอะเหมือนไม่ดูแลมันอย่างดีหลังแบบทำหรือเปล่ารอบนี้เราก็เลยจะดูแลมันอย่างดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนั้นหนึ่งเดือนน่ะมันจะ ดีไปเรื่อยๆแล้วมันออกมาค่อนข้างสวยเลยไหมก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ตาครบรอบสิบสามวันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ บวมน้อยลงมาก บวมน้อยลงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละช่วงจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เริ่มแบบเริ่มเข้าที่นิดนึงแล้วฝั่งเนี้ยเข้าที่แล้วเหลือฝั่งนี้
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
และนี่ก็คือครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะสำหรับตาสองชั้นนะคะ โดยคุณหมอสน Masterpiece นะคะ อันนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่หนึ่งเดือนเป๊ะละกันเป็นหนึ่งเดือนกว่าๆเนาะเราทำมาวันที่สิบเอ็ดของเดือนกรกฎาคม แต่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมแล้วก็ เพิ่งมีเวลานะคะ ก็เลยจะมาพูดอัปเดตให้ดูว่า เออทำมาแล้วหนึ่งเดือนกว่าเนี่ย ผลลัพธ์มันเป็นยังไง ซึ่งสำหรับนิกก็เป็นที่พอใจมากๆนะคะ คือตั้งแต่ทำตาสองชั้นมาทั้งหมดสามครั้งเนี่ย นิกรู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ประสบความสำเร็จกับตานิกมากๆที่สุดแล้ว เพราะว่า โอเค อย่างที่นิกเคยแจ้งไปว่านิกก็เคยเป็นคนที่ตาแบบตี่มากใช่ไหม แล้วเราก็ทำมาทั้งหมดอะสามครั้งแล้ว อันเนี้ยจะเป็นครั้งที่สาม ซึ่งศึกษามาดีในระดับหนึ่ง นิกก็เลยคิดว่า ถ้าใครมีปัญหาเหมือนนิกเนาะ เป็นแบบผู้หญิงตาแบบชั้นเดียว หรือชั้นเดียวหลบใน หรือสองชั้นหลบในอะไรก็แล้วแต่ นิกคิดว่าทุกคนต้องทำการบ้านอย่างดีนะคะ เพราะว่าการทำตาค่ะ มันขึ้นอยู่กับกระบอกตาเราด้วย มันขึ้นอยู่กับเบ้าตาเราด้วย บางทีเราจะทำ เยอะไป คุณหมอเขาก็จะจับตรงกระบอกตาว่ากระบอกตาเราลึกพอหรือเปล่า ลึกพอหรือเปล่า หรือสูงพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับกระบอกตาของเราในความชั้นสูงชั้นหนาอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ายุคนี้เทรนด์ตอนนี้นี่คิดว่าผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบที่จะเป็นตาแบบไม่ได้ชั้นหนามากอยากดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับนี้นี่นิกชอบแบบชั้นหนาๆนิดนึง แต่ว่าทำได้แค่นี้ค่ะ ทำได้แค่นี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ก็คือยังมีก็ยังมีข้างนี้ที่ยังแบบยังบวมอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คงต้องใช้เวลาแหละประมาณ หก เดือน คิดว่าประมาณ หก เดือนน่าจะแบบเริ่ม stable นิดนึงสำหรับช่วงพักฟื้นนะคะนี่ก็จะทายาที่เป็น Dermatix Ultra ก็คือเป็นตัวนี้ เออ ไว้สำหรับทาแผลเป็นนะคะ ก็คือหลังจากที่เราตัดไหมแล้วเนี่ย เราจะไม่โดนน้ำต่ออีกประมาณ สาม วัน หลังจากนั้นเนี่ยเราโดนน้ำได้ เราก็เริ่มล้างหน้าได้ปกติ แต่นิกเนี่ยก็ยังทุกวันนี้ก็ยังล้างน้ำเกลืออยู่นะ เพราะหลังจากล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเราก็จะล้างน้ำด้วยน้ำเกลืออีกรอบสำหรับชั้นตาของเรา เราก็จะทาด้วย Dermatix ตัวนี้นะคะ มันเป็นยาแก้ทาแผลเป็น เพราะว่าตอนที่นิกทำหน้าอกเนี่ยรอยที่นิกผ่าเนี่ย ก็ปัจจุบันก็คือมองไม่เห็นแล้วนะ ก็คือ Dermatix เนี่ยเป็นตัวช่วยได้ดีเลยสำหรับนิกนะคะ ใครที่มีแผลผ่าตัดอะไรหรือว่าแม้กระทั่งแบบผ่าคลอดน้องหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าพี่สาวใช้อยู่ค่ะ อันนี้ก็เลยจะทาแบบเช้าเย็นหลังอาบน้ำนะคะ จริงๆที่นิกมาทำคลิปเนี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ความรู้และกันสำหรับคนที่คิดอยากจะทำศัลยกรรมตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ศึกษาดีๆ แล้วก็อยากให้ดูผลงานของเขาอะค่ะ เยอะๆ พยายามดูผลงานที่คล้ายๆเคสเบ้าตาเดียวกับเรา อย่าพยายามแบบไปดูของดาราคนนู้นคนนี้ คือบางทีอะเบ้าตาเรามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับเบ้าตาของเขา เราอาจจะเป็นคนหมวยมากๆเราอาจจะต้องหา ref ของคนที่เบ้าตาคล้ายๆกับเราอะเพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกตรงๆเลยอะคือนิกไม่ได้มี reference ในการทำตาเลยตั้งแต่ครั้งแรก ครั้งแรกที่นิก brief คุณหมอคนแรกอะค่ะ นิก brief ไปว่าขอโตที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งมันก็โตจริงๆแหละ แต่ว่าการเย็บของเขาอะมันมันไม่อยู่ไง เออ มันก็เลยจะทำให้แบบหางตาแบบ มันไม่ได้เป็นชั้นชัดขนาดนี้ พอรอบที่สองก็คือ พอผ่านไปเดือนนึงก็คือเย็บไม่อยู่เลย ก็คือหายไปหมดเลยชั้นตา พอมารอบนี้ก็คือชัดนะคะ รู้สึกว่ามันไม่เหมือนทุกครั้งที่ทำมาแล้วกัน รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ เราก็จะได้บอกลาตาข่ายติดตาสองชั้นแล้วนะคะสำหรับ <laughs> นิกกี้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ ว่าอยากจะปรึกษาในเรื่องของการแบบทำตาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะเผื่อนิกว่านิกก็จะตอบทุกคนนะคะ ก็คืออ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แหละ ยังไงก็ฝากกด subscribe ช่อง NICKIIE Official ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใน vlog ต่อๆไปของ NICKIIE นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
So if I do not find somebody soon, I'll blow up into smithereens and spew my tiny symphony all up and down a city street while trying to put my mind at ease, like finishing this melody. This feels like a necessity, so this could be the death of me, or maybe just a better me. Now coming with the timpanis and take a shot of Hennessy. I know I'm not there mentally, but you could be the remedy. So let me play my violin for you.